สวัสดีค่ะ Rainnie Gypsy Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาทำ Pick a Card กันอีกครั้งนะคะ Pick a Card ที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ครั้งนี้สามารถพัฒนาต่อได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่แต่ละสำรับจะบอกอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามสำรับนะคะ สำรับที่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ชัดไหมเอ่ย นี่คือไพ่สำรับที่หนึ่งนะคะ ต่อไป สำรับที่สอง หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ หมายเลขสามค่ะ สีเขียวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไพ่ทั้งสามสำรับเนี่ย จะบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณจะสามารถพัฒนาต่อได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Rainnie Gypsy Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือก ไพ่สำรับที่หนึ่งนี้นะคะ หรือว่าเลือกจากหน้าไพ่ตรงนี้ก็ตามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าไพ่สำรับนี้มีอะไรจะบอกกับคุณในความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็สามารถพัฒนาต่อได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแจ้งว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเนี่ยเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิง ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิตนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลยนะคะ และที่สำคัญคลิปของเราเป็น timeless นะคะ เข้ามาดูตอนไหนก็ได้นะคะ ไพ่จะมีอิทธิพล หนึ่งถึงสาม เดือนนับจากวันที่ดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ของพวกคุณนั้นจะสามารถพัฒนาต่อได้ไหมสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันก่อนว่าคนที่เข้ามานี้ส่วนใหญ่เป็นชาวลัคนาราศีไหนกันบ้างนะคะ การแบ่งลัคนาราศีของช่องเราจะเป็นแบ่งแบบตะวันตกนะคะอ่ะใบแรกนะคะ เดทค่ะทุกคน อ่ะไม่เป็นไร ใบแรกของเราเดท อย่าเพิ่งไปตกใจนะคะ ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ The High Princess นะคะ อ่ะต่อไปค่ะ The World The Empress นะคะ หนึ่งเหรียญค่ะทุกคน การเริ่มต้นของคุณ มาแล้วค่ะ ถือว่าดีมากๆ เจ็ดคทา ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นยังไงเอ่ย คู่แข่งเยอะกันเลยทีเดียวนะคะ ไหนดูสิ ใบต่อไป คิงถือเหรียญค่ะทุกคน ใบต่อไปค่ะ คิงถือคทามาทั้งเหรียญมาทั้งคทานะคะ The Devil ค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนี้นะคะ ส่วนมากนะคะ คนที่เข้ามาดูคนที่เข้ามาชมนี้จะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภกันมังกร เป็นชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็มีชาวธาตุไฟผสมมาด้วยก็คือสิงห์ธนูเมษนะคะ พวกคุณนะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทำอะไรแล้วจะต้องประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่มีความฉลาด เป็นคนที่มีความอดทนในทุกๆเรื่องนะคะ มองโลกในแง่บวกมากๆ ที่สำคัญเป็นคนอบอุ่นชอบเข้าสังคมนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยสามารถพัฒนาต่อได้ไหมนะคะ ไพ่ของเราบอกไว้ว่า ดูใบแรกเลยนะคะ เดท เดทเนี่ย เป็นได้ทั้งจุดสิ้นสุดและก็เป็นจุดเริ่มต้นด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณสามารถพัฒนาต่อได้ไหม โดยจากการที่เราดูภาพรวมของไพ่ทั้งหมดนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณสามารถพัฒนาต่อได้นะคะ ทำไมถึงบอกว่าพัฒนาต่อได้นะคะ เนี่ย เด็กถือเหรียญเนี่ยนะคะใบสรุปของคุณเนี่ยก็คือ ความรักของคุณนะคะกำลังก่อตัวนะคะกำลังก่อตัวกำลังแบบสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะแต่ก็มี Devil มาด้วย Devil นี่ก็คือเขาแค่มาเตือนว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และการใช้คำพูดที่พูดต่อกันนะคะ สำหรับคนคุยในครั้งนี้นะคะความสัมพันธ์มันสามารถพัฒนาต่อยอดไปจนถึงขั้นที่สมหวังเป็นแฟนกันหรือบางคนมีโอกาสพัฒนาจนถึงขั้นแต่งงานได้นะคะและที่สำคัญความรักครั้งนี้เป็นความรักที่จริงใจเป็นความรักที่ มีเสน่ห์มากๆเป็นความรักที่มีความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันนะคะแล้วที่สำคัญเป็นสายเปย์นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้แล้วความรักของคุณครั้งนี้นะคะคนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะเป็นคนที่สามารถ มอบความรักดีๆให้กับคุณได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วนี่ก็ เป็นโอกาสเริ่มต้นที่ดีสำหรับพวกคุณนะคะที่จะได้เริ่มต้นเรียนรู้กันในสิ่งที่ เรายังไม่รู้ซึ่งกันและกันเป็นการแลกเปลี่ยนข้อคิดความคิดเห็นเพื่อที่จะได้รู้จักกันมากขึ้นเป็นการเริ่มพูดเริ่มคุยสานความสัมพันธ์กันในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะต้องใช้ความพยายาม ในการ พัฒนาไปเรื่อยๆก็จริงแต่มันมีความสุขใจความเปรมปรีใจอยู่นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะสรุปเลยแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนี้นะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้สามารถพัฒนาต่อได้และเป็นความรักที่สวยงามเป็นความรักที่จริงใจนะคะขอให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณจบลงด้วย happy ending มีความสุขทั้งคู่อย่าลืม ระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดหรืออารมณ์ซึ่งกันและกันนะคะ ยังไงก็ยินดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณด้วยนะคะตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไปค่ะแล้วที่สำคัญนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมรับฟังกันนะคะไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Rainnie Gypsy Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่สำรับที่สองนี้นะคะ หรือว่าเลือกจากหน้าไพ่ อันนี้ก็ตามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ไพ่สำรับที่สองนี้นะคะ มี อะไรมาบอกกับคุณบ้างในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณจะสามารถพัฒนาต่อได้ไหม หรือจะมีแนวทางอะไรแนะนำกับคุณบ้างสำหรับเพื่อนๆที่เลือกสำรับที่สองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บสัญลักษณ์ไพ่ไว้ มุมนี้นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราอยู่ที่กองที่สองนะ ชัดอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแจ้งว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิง ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิต ตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์บอกกันได้เลยค่ะ อ่ะ ใบแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอ๋อแล้วที่สำคัญนะคะ คลิปของเราเป็น timeless นะคะ เข้ามาดูตอนไหนก็ได้ ไพ่ของเราจะมีอิทธิพล หนึ่งถึงสาม เดือน นับจากวันที่ดูได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูกันก่อนว่ากองหมายเลขสองเนี้ยเป็นชาวลัคนาราศีไหนกันบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ หนึ่งเหรียญ โอกาสการเริ่มต้นของคุณมาแล้วค่ะ สี่ถ้วยนะคะ ใบที่สามค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ใบที่สามค่ะ ราชินีถือเหรียญ พลังงานของชาวธาตุดินขึ้นชัดมากนะคะเนี่ยแปดเหรียญมาอีกแล้วค่ะ ก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภกันมังกรนะคะ เด่นมากๆในกองสองนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย ความสัมพันธ์คุณพัฒนาได้ไหม คนรักเก่าคุณจะกลับมาทุกคน The Tower ค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับคุณอย่าง ปุบปับฉับพลันเลยนะคะ คิงถือเหรียญ โอ้ พลังงานของชาวธาตุดินนี้คือชัดเจนชัดมากๆนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ และใบสุดท้ายค่ะ The Chariot นะคะ คนที่เข้ามาดูนะคะ กองหมายเลขสองนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภกันมังกร ชาวธาตุดินนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอดทน เป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จ และที่สำคัญเป็นคนที่ฉลาดมากๆ ชอบความสะดวกสบายด้วยล่ะนะ แล้วก็มีชาวธาตุน้ำมาผสมด้วยนะคะ ก็คือกรกฎมีนพิจิกนะคะ เป็นคนที่มีความอ่อนโยนอ่อนไหวนะคะ เป็นคนที่มี เสน่ห์มากๆ เป็นคนที่เสียสละและที่สำคัญมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณนะคะ จะสามารถพัฒนา ต่อได้ไหมนะคะ ใบแรกเลยทุกคนที่อยากจะให้ดูคือสองเหรียญ มีโอกาสที่คนรักเก่าของคุณจะกลับมานะคะ แต่กลับมาในลักษณะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย on on off off ยังไม่ชัดเจนในช่วงแรกนะคะ ถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้สามารถพัฒนาต่อได้ไหมนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้มีโอกาสที่จะสามารถพัฒนาต่อยอดได้นะคะ เพราะว่าคุณ ได้คุยได้เรียนรู้กันมาสักพักแล้ว แล้วรู้สึกว่าการคุยกับคนคนนี้คุณรู้สึกแบบ มันใช่รู้สึกว่าคนนี้แหละที่จะสามารถพัฒนาคุยกันต่อไปได้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณอยาก ใช้ชีวิตและร่วมเดินทางไปกับเขาในในทุกๆที่นะคะ ถึงแม้การเรียนรู้ของคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นความรักที่แตกต่าง เป็นความรักที่ มีอะไรที่ไม่เหมือนกันในหลายหลายๆด้าน แต่คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ในความรักครั้งนี้นะคะ คุณอยากเริ่มต้นกับคนคนนี้นะคะ แต่ที่สำคัญเลยพลังงานที่เข้ามาใน ไพ่กองนี้ด้วยก็คือ คนรักเก่าของคุณนะนะคะ เขามีแนวโน้มที่จะกลับมา อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณ อาจจะพัฒนาได้ แต่อาจจะไปยังไม่ได้สุดทางเท่าไหร่นะคะ ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้ ได้นานขนาดไหน หรือคุณอาจจะยังมีความคิดถึงรักครั้งเก่าของคุณด้วยก็ได้นะคะ ถึงแม้รักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยจะเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่ามันใช่ ใช่ในความที่ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ถึงจะเป็นความรักที่แตกต่างก็ตามนะคะ คุณก็ยังอยากพัฒนาความสัมพันธ์และเริ่มต้นกับเขา แต่ทีนี้พลังงานของคนรักเก่าของคุณก็ขึ้น ฉะนั้นอยู่ที่คุณจะตัดสินใจแล้วล่ะค่ะว่าจะให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณพัฒนาต่อไปกับคนรักใหม่ หรือคุณจะให้โอกาสกับคนรักเก่าของคุณที่กำลังจะเข้ามานะคะ สรุปเลยก็แล้วกันสำหรับ เพื่อนๆที่เลือกไพ่สำรับที่สองนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สามารถพัฒนาต่อได้ไหม บอกได้เลยว่าอำนาจการตัดสินใจอยู่ในมือคุณแล้วนะคะ คุณจะพัฒนาต่อกับคนรักที่คุณกำลังคุยอยู่ หรือคุณจะให้โอกาสคนรักเก่าได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลขสองนี้นะคะ ขอให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้พัฒนาไปในแนวทางที่คุณ คิดไว้ตั้งใจไว้นะคะ ขอให้เป็นความรักที่ดีจบแบบ happy ending สุขสมใจปองนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลยนะคะ ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ กดโดยการกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะคะ และที่สำคัญเลยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมรับฟังกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Rainnie Gypsy Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือก ไพ่สำรับที่สามนี้นะคะ หรือว่าเลือกจาก หน้าไพ่อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าไพ่สำรับที่สามนี้ มีอะไรจะบอกกับคุณบ้างในความสัมพันธ์ครั้งนี้จะสามารถพัฒนาต่อได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่มีคำแนะนำอะไรบ้างสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนี้นะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแจ้งว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิงดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิตนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลย และที่สำคัญเลยคลิปของเรานะคะเป็น timeless เข้ามาดูตอนไหนก็ได้นะคะ การอ่านไพ่จะมีอิทธิพล หนึ่งถึงสาม เดือนนับจากวันที่ดูได้เลยนะคะก่อนอื่นขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาก่อนนะคะ ว่าเป็นชาวลัคนาราศีไหนบ้าง เป็นคนยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยใบแรกนะคะ เก้าคทา เป็นยังไงคะ ตอนนี้หนักหน่วงกันเลยใช่ไหมคะ กับสิ่งที่เจอสี่เหรียญ การเงิน ช่วงนี้ก็มีการระมัดระวังการใช้เงินกันอย่างมากเลยนะคะ เดทค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเราได้ใบนี้มา แล้วก็ Judgment ค่ะทุกคน ใบที่ห้านะคะ หกดาบค่ะ ใบที่หกนะคะ คิงถือเหรียญ ใบที่เจ็ดนะคะ หนึ่งดาบค่ะ โอกาสเริ่มต้นของคุณมาแล้วนะคะ อัศวินถือคทา ใบที่แปดนะคะ สิบดาบค่ะทุกคน เป็นยังไงกันเอ่ยช่วงนี้ ภาระเยอะ งานหนักเลยใช่ไหมคะ หนักในเรื่องของการงานการเงินกันเลยทีเดียวนะคะ สุขภาพอย่าทำงานหนักนะคะ หาเวลาพักผ่อนอย่าหักโหมจนเกินไปนะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาชัดเลยนะคะ ของกองหมายเลขสามนี้นะคะ เป็นชาวลัคนาราศีเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ ชาวสิงห์ธนูเมษค่ะ คุณเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้ว ไม่ว่าสิ่งที่คุณเจอมันจะหนักมันจะเหนื่อยขนาดไหนนะคะ แต่คุณก็สามารถหาวิธีการจัดการบริหาร ทุกอย่างให้ลงตัวเป็นอย่างดีนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ มอง เหตุการณ์ทุกอย่าง ได้อย่างทะลุปุโปร่งเป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณสามารถพัฒนาต่อได้ไหมนะคะ สำหรับของคนที่เข้ามาเลือกกองหมายเลขสามนี้นะคะ คุณเพิ่งจะหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็ตามนะคะ คุณไม่ต้องเสียใจ คุณไม่ต้องทุกข์ใจหรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะว่าความจริงที่คุณได้รับรู้เนี่ย มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องได้รู้จริงๆ มันเป็นจุด สิ้นสุดของความทุกข์ ความเสียใจกับสิ่งที่คุณเจออยู่ ความจริงไม่ว่าที่คุณจะได้รับรู้มา มันจะโหดร้าย มันจะทำร้ายจิตใจคุณขนาดไหนก็ตาม จนทำให้คุณอยากหันหลังให้ ถึงหรือคุณไม่อยากหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์นี้ก็ตามนะคะ มันจะเหนื่อย มันจะท้อกับความสัมพันธ์นี้ขนาดไหนนะคะ สุดท้ายแล้วนะ สิ่งที่คุณถามว่าความสัมพันธ์มันจะสามารถพัฒนาต่อได้ไหม มีโอกาสพัฒนาต่อได้กับ คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานี้นะคะ เป็นโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ เป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นกับคนใหม่ๆ คนที่คุณ คุยอยู่เนี่ย คนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่จริงใจนะคะ เป็นคนที่เพียบพร้อม อุดมสมบูรณ์เป็นด้วยในเรื่องของการงาน การเงินอยู่แล้วนะคะ แล้ว ถ้าถามว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ กับคนที่คุณคุยอยู่กับคนที่คุณดีลอยู่เนี่ยมองว่าความสัมพันธ์มันเหนื่อย มันท้อ กับเรื่องที่คุณเจอมาอยู่นี้นะคะแต่เชื่อว่าด้วยความที่คุณเป็นคนมองการไกลมีวิสัยทัศน์คุณจะสามารถจัดการบริหารกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้และคุณจะพา ความสัมพันธ์ครั้งนี้พัฒนาต่อไปได้ถึงแม้ความสัมพันธ์นี้ จะจบ แต่ ก็เป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ได้ด้วยเช่นกันนะคะสรุปเลยแล้วกันสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขสามหรือสำหรับหมายเลขสามนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สามารถพัฒนาต่อยอดได้เพียงแค่คุณอาจจะเหนื่อยอาจจะโนอาจจะเหนื่อยอาจจะท้อกับสิ่งที่กำลังเจออยู่ ขอแค่คุณมองหา จุดที่ดีในเรื่องราวที่ผ่านมาและเรียนรู้ซึ่งกันและกันยอมรับความจริง ที่เกิดขึ้นแล้วคุณจะสามารถก้าวข้ามผ่าน ความทุกข์ความท้อความเหนื่อยของคุณอะไรก็ตามนะคะที่คุณเจออยู่เนี่ยคุณจะก้าวข้ามผ่านไปได้แล้วคุณจะพบเจอ กับโอกาสดีๆที่รอคุณอยู่นะคะ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับที่สามนี้นะคะตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป และที่สำคัญจะได้มีกำลังใจเนี่ยทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ